รูปแบบการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพนวัตวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ด้วย MATS Model โรงเรียนบ้านซับสนุ่น โรงเรียนบ้านซับสนุ่น เป็นโรงเรียนที่มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะอาชีพ และได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และได้นำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการมีงานทำมีอาชีพ โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นทักษะอาชีพ และปลูกฝังให้ผู้เรียนตระหนักถึงความสำคัญของการมีงานทำมีอาชีพ สามารถสร้างรายได้จากอาชีพ เพื่อเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นในการยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพนวัตวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ด้วย MATS Model โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ให้รักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ และสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ สร้างความตระหนักให้นักเรียนมีองค์ความรู้และทักษะอาชีพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สู่ห้องเรียนแห่งความพอเพียง และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและชุมชน รูปแบบการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ นวัตวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ด้วย MATS Model โรงเรียนบ้านซับสนุ่น ด้านที่ 1 การบริหารจัดการดี Management ผู้บริหารและครูเข้ารับการอบรม องค์ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การบริหารจัดการสถานศึกษา ทางโรงเรียนมีการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ผู้ปกครองและชุมชน ด้านที่ 2 มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ Atmosphere โรงเรียนจัดสิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์ที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการแสวงหาและเผยแพร่ความรู้ ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ มีการดูแลรักษาสภาพแวดล้อม ให้สะอาดและปลอดภัยอยู่เสมอ ด้านที่ 3 ครูจัดประสบการณ์ Teachers ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการจัดการเรียนรู้ ครูมีแผนบูรณาการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีการประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลไปพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 4 สืบสานสู่นักเรียนพอเพียง Sufficient Students นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตามแผนบวกอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง นักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนสามารถประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลัก 2 3 4 นักเรียนสามารถถอดบทเรียนเรื่องราวต่างๆ ผ่านกิจกรรมฐานการเรียนรู้ และสามารถเป็นวิทยากรนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฐานการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถี New Normal ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำฐานการเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ดังนี้ ฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดี ฟาร์มเห็ดนางฟ้าภูฐาน 4.0 ฟาร์มผักไร้สารพิษ ฟาร์มทิเชอร์เมลอน น้ำหมักจุลินทรีย์ ฐานการเรียนรู้อาหารแปรรูปเพิ่มมูลค่า ทางโรงเรียนได้มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ เห็ดสวรรค์จากเห็ดนางฟ้า ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้รับประสบการณ์จากการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนมีอุปนิสัยที่ดีต่อการทำงาน รักงาน สู้งาน ทำงานจนสำเร็จ และสามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ นักเรียนมีพื้นฐานด้านการมีงานทำ มีอาชีพ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีรางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ การเผยแพร่ ทางโรงเรียนมีการเผยแพร่ผลงานผ่านช่องทาง Facebook ของโรงเรียน และประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย มีการแจกผลผลิตให้กับนักเรียนนำกลับไปรับประทานที่บ้าน มีการจัดจำหน่ายให้กับผู้ปกครองชุมชนที่สนใจ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีเครือข่ายศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนบ้านซับสนุ่นได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้นำเสนอผลงานโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมกลไกขับเคลื่อนการขจัดความยากจน ภายใต้วาระจังหวัด ประชาชนสระบุรีอยู่ดีมีสุข ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี
นายได้ตอนแรกนายไม่บอก
ขอบคุณค่ะ